จดหมายจากเพนกวินถึงกษัตริย์วชิราลงกรณ์ จากกรณี เดินขบวนไปยื่นจดหมายถึงกษัตริย์ ทำให้มวลชนได้เห็นน้ำพระทัย จากการใช้น้ำฉีดแรงดันสูงพระราชทานแก่ผู้ชุมนุมในคราวนี้ เมื่อเปรียบเทียบกับการชุมนุมในวันที่หนึ่งพฤศจิกายน การชุมนุมวันที่แปดพฤศจิกายนไม่มีอาหารอร่อย ไม่มีผ้าปูรองนั่งที่ดีเพียบพร้อม ได้รับแต่เพียงน้ำผสมจุดจุดจุดจากรถฉีดน้ำแรงดันสูง พระราชทานแก่ผู้ชุมนุมในครั้งนี้ จากการที่ราษฎร ชื่อเดิมคณะราษฎร ที่มีแกนนำโดย เยาวชนปลดแอกประชาชนปลดแอกและแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม รวมถึงสหภาพนักเรียนนิสิตนักศึกษา รวมตัวกันภายใต้ชื่อราษฎร ได้นัดหมายการชุมนุมในวันที่แปดพฤศจิกายน เดินขบวนครั้งยิ่งใหญ่ พบกันที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเวลา สิบหกนาฬิกา ให้ทุกคนเขียนจดหมายเตรียมยื่นถึงกษัตริย์ของเรา วงเล็บกษัตริย์วชิราลงกรณ์ หนึ่งในแกนนำคนสำคัญที่วันนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพไม่สามารถมา ขึ้นเวทีปราศัย แต่เขาได้เขียนจดหมายเปิดผนึกถึงกษัตริย์วชิราลงกรณ์ จดหมายเพนกวินถึงกษัตริย์วชิราลงกรณ์ เนื้อหาจดหมายในวันนี้ เขียนขึ้น ก่อนหรือหลังเหตุการณ์ในวันนี้ไม่อาจทราบได้ เหตุการณ์ที่ ม็อบ แปดพฤศจิกายนเมื่อเหลียวมองม็อบวันที่หนึ่งพฤศจิกายน มีการเลี้ยงดูปูเสื่อสรรหาอาหารร้านที่อร่อยอร่อย เพราะในหลวงบอกว่าคนที่มาม็อบวันที่หนึ่งพฤศจิกายน เป็นแขกคนสำคัญของพระองค์ มีผ้าปูกันเปื้อน มีเจ้าหน้าที่สำนักพระราชวัง บริการถึงที่ทั้งอาหารและน้ำแบบนี้ แต่ม็อบวันที่ แปด พฤศจิกายน ไม่มีอาหารอร่อย แต่มีน้ำฉีดแรงดันสูงพระราชทานจากรถฉีดน้ำแบบนี้ เย็นฉ่ำโดยไม่ได้ตั้งเนื้อตั้งตัว ไม่มีการเตือนล่วงหน้า แม้กระทั่งผู้สื่อข่าวก็ต้องวิ่งหลบกันชุลมุนวุ่นวาย คนที่อยู่แถวหน้าต่างได้รับผล วันนี้คนทั้งประเทศได้เห็นผ่านการถ่ายทอดการไลฟ์สดของสื่อออนไลน์สำนักต่างๆ นอกจากน้ำพระราชทานแบบนี้แล้ว ยังมีเหล่าม็อบมินเนี่ยนเสื้อเหลืองหัวเกรียน ซึ่งเป็นเหล่าทหารตำรวจแปลงกายแปลงร่างออกมาเป็นนอกเครื่องแบบ อยู่หลังแถวตำรวจในเครื่องแบบอีกทีหนึ่ง เตรียมพร้อมปะทะให้เกิดปัญหาขึ้นในอนาคตได้ วันนี้ก็เป็นสิ่งที่พระราชทานมา เพราะดูจากหัวก็รู้ หัวเกรียนขาวสามด้านคือหัวแบบที่เรียกว่าเป็นคนของใครก็รู้ดี วันนี้ฝ่าม็อบจะยื่นหนังสือลงในกล่องไปรษณีย์ถึงสำนักพระราชวังต้องฝ่าแนวรถเมล์ที่มาขวาง แต่แน่นอนด้วยมวลชนจำนวนมากช่วยกันเข็นช่วยกันขยับ รถเหล่านี้ก็พ้นทางออกไป และแน่นอน Thailand is land of compromise และ We love them all the same เรารักทุกคนเหมือนเหมือนกัน ประเทศไทยเป็นดินแดนแห่งการประนีประนอม คงเห็นภาพการประนีประนอมด้วยน้ำพระราชทานฉีดแรงดันสูงแล้ว ฉีดหน้าพระบรมมหาราชวังซะด้วย แต่ในที่สุดจดหมายของราษฎรได้รับการหย่อนใส่ตู้ไปรษณีย์เพื่อส่งถึงกษัตริย์วชิราลงกรณ์เป็นที่เรียบร้อย เพนกวินได้โพสต์สองโพสต์ โพสต์หนึ่งเป็นจดหมายและอีกโพสต์หนึ่งโพสต์ว่า เพราะประเทศเราเป็น Land of Compromise เราจึงประนีประนอมกันด้วยรถฉีดน้ำ และเพราะกษัตริย์ของเรา Love them all the same พระองค์จึงรักกับเราด้วยการใช้กำลัง We love them all the same เขาคนนั้นคนที่คุณรู้ว่าเขาคือใคร ได้พูดกับโจนาธานมิลเลอร์นักข่าว ซี เอ็น เอ็น ในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ถัดมา แปด วันคือวันที่ แปด พฤศจิกายน ความรักของพระองค์ก็แผ่ไพศาลมายังผู้ชุมนุมนับหมื่นคนที่ท้องสนามหลวง ด้วยการฉีดน้ำแรงดันสูง นี่คือน้ำพระทัยจากในหลวง เพนกวินได้โพสต์เรื่องราวจดหมายถึงในหลวง โดยโพสต์ว่า แฮชแท็กราษฎรสาร ถึงมหาวชิราลงกรณ์ ด้วยเหตุว่าท่านได้ละทิ้งประเทศชาติไปอาศัยอย่างสุขสบายที่ประเทศเยอรมนีมานานแสนนาน จึงไม่แน่ใจว่าท่านได้ทราบข่าวการชุมนุมประท้วงของประชาราษฎร และเข้าใจข้อเรียกร้องในการชุมนุมโดยแจ่มแจ้งแล้วหรือไม่ จึงจะย้ำข้อเรียกร้องในการชุมนุมทั้งสามข้อดังต่อไปนี้ ข้อแรกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะต้องลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีโดยทันที ข้อสอง ให้มีการร่างรัฐธรรมนูญใหม่ฉบับประชาชน โดยให้สภาร่างรัฐธรรมนูญอันมีที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน ร่างใหม่ทั้งฉบับ ข้อสาม ให้มีการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ตามข้อเรียกร้องสิบข้อที่ได้เคยมีการเสนอไว้ ข้างต้นนี้คืออุดมการณ์ที่ประชาราษฎรได้ปักเป็นธงในการส่งเสียง ให้ถึงผู้มีอำนาจทั้งหมดโดยเฉพาะตัวท่าน ในฐานะที่เป็นผู้นำขององคาพยพเผด็จการศักดินาทั้งปวง จนวันนี้ประชาราษฎรได้ยืนหยัดต่อสู้มาหลายเดือนแล้ว ดังนั้นนี่จึงควรเป็นเวลาที่ท่านจะต้องตอบประชาชนได้แล้วว่า ท่านจะมีจุดยืนอย่างไรต่อข้อเรียกร้องของประชาชน หากท่านยังอุปถัมภ์ค้ำชูทรราชประยุทธ์ นั่นแสดงว่าท่านดูถูกความทุกข์ยากและความคับแค้นของปวงประชาราษฎร หากท่านไม่เปิดให้มีการร่างรัฐธรรมนูญใหม่ นั่นแสดงว่าท่านไม่ให้คุณค่ากับเสียงและอำนาจของประชาราษฎร และหากท่านไม่ยอมให้มีการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ นั่นแสดงว่าท่านปฏิเสธไม่ยอมปรับปรุงตัวให้อยู่ร่วมกันกับประชาราษฎร ข้อเรียกร้องทั้งสามข้อที่ประชาราษฎรตะโกนพร่ำร้องมาหลายเดือนนี้ มิใช่คำร้องขอแต่เป็นคำขาด หากข้อเรียกร้องเหล่านี้ไม่ได้รับการตอบสนอง ปัญหาของประเทศชาติที่หมักหมมมาหลายสิบปีก็จะไม่ได้รับการแก้ไข และจะยังคงเฟะเน่าคาราคาซังเช่นนี้ต่อไป หากท่านยังเห็นแก่ชาติโปรดปฏิบัติตามข้อเรียกร้องเหล่านี้ ขอให้ท่านคิดไตร่ตรองให้จงดี นี่คือโอกาสที่ท่านจะได้ทบทวนตัวเอง และปรับปรุงตัวให้ท่านและสถาบันของท่าน ได้มีความสง่างามเหมือนที่สถาบันกษัตริย์ของอารยประเทศเป็น ด้วยความเคารพผลิตชีวารักษ์ ประชาราษฎรที่เป็นมนุษย์มิใช่ฝุ่นธุลี เขียนได้หนักแน่น และพูดแทนใจประชาชนคนไทยอีกนับล้านล้านคน วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสสุดท้ายที่กษัตริย์วชิราลงกรณ์จะพิสูจน์ความจริงใจต่อประชาชนและประเทศชาติว่า ยังมีความเป็นห่วงใยและรักในประเทศชาติรวมถึงสถาบันของตนเองอย่างแท้จริงหรือไม่ การปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ให้ดำรงอยู่สถาพรสืบไป เป็นโอกาสสุดท้ายที่กษัตริย์วชิราลงกรณ์ต้องตัดสินใจ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของ ม็อบแปดพฤศจิกายน ม็อบไม่มีเส้นได้รับน้ำพระราชทาน ต่างกับม็อบหนึ่งพฤศจิกายนที่อาหารดี ข้าราชการสำนักพระราชวังเสิร์ฟถึงที่ วันนี้ประชาชนนับหมื่นได้ยื่นจดหมายถึงกษัตริย์ของเขา รวมถึงพลิตชีวารักษ์ พลิตชีวารักษ์ และทั้งหมดนี้คือจดหมายของพลิตถึงกษัตริย์วชิราลงกรณ์ต่อเรื่องราวดังกล่าวเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเชิญแสดงความคิดเห็นด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง Channel เรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์สะท้อนความคิดเห็นชาวเน็ตไทยสู่คนไทยทั่วโลก ภารกิจในการกดไลค์กดแชร์ข้อมูลข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตย ในห้วงเวลาแห่งการสถาปนาประชาธิปไตยที่แท้จริงของประชาชนนี้ ถือเป็นภารกิจสำคัญยิ่งในประวัติศาสตร์การเมืองสมัยใหม่ ของคนไทยที่มีหัวใจรักประชาธิปไตยทุกคน และอันหนึ่งสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสนับสนุนให้ช่องข่าวเล็กๆแห่งนี้ยังคงฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์ได้ต่อไปนานๆ สามารถสนับสนุนได้ด้วยการกดสมัครหรือกดจอย เริ่มต้นที่เดือนละ สามสิบห้า บาท ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ